ที่ดูเครื่องบินตรงสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ชั้น 7 นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เขาเขียนว่าบริเวณดูเครื่องบินนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ เราต้องเดินผ่านตรงนี้ก่อนเดินผ่านตรงแถว Q นะ ไปแถว R นะครับ ตรง R กับ S นะครับ เดินไปตรงข้างหลัง R นะครับ เราเดินทะลุไปข้างหลังก็คือตรงระหว่างยักษ์สีเขียวกับยักษ์สีแดงนะครับ เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปจากชั้น 4 นะครับ บันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 6 แต่จุดชมเครื่องบินนะครับ จุดชมเครื่องบินจะอยู่ที่ชั้น 7 จริงๆ แล้วจากชั้น 4 ไปชั้น 6 อาจจะขึ้นบันไดเลื่อนหรือขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นบันไดเลื่อนแล้วกัน ขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ เราเดินขึ้นไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับ บันไดเลื่อนตรงนี้จากชั้น 4 มันจะขึ้นไปชั้น 6 ก่อนนะครับ ยังไม่ใช่ชั้น 7 นะ บันไดเลื่อนนี้จะอยู่ระหว่างยักษ์สีเขียวตัวนี้นะครับ กับยักษ์สีแดงหลักๆ ก็คือเดินมาข้างหลังยักษ์สีเขียวนะครับ ก็จะเห็นบันไดเลื่อนเนี่ยชั้น 6 ครับ เวลาเราถึงชั้นนี้ยังไม่ใช่จุดบริเวณดูเครื่องบินนะครับ แต่เราก็อาจจะเห็นเครื่องบินได้เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้คือตรงที่พวกเจ้าหน้าที่พวกคนเขามานั่งพักตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เดินเข้าไปดูตรงหน้าต่างตรงนี้ เหมือนมันจะดูเครื่องบินได้นะครับ แต่เอ๊ะไม่ใช่นี่ เดินเข้าไปมีแต่หลังคาเขามีแต่โครงหลังคาเต็มไปหมดครับ ดูไม่ถนัดนะ มีหน้ามันไม่ใช่จุดดูเครื่องบินครับ ออกไปละเดี๋ยวนี้เราไปที่ชั้น 7 ดีกว่าที่เขาบอกไปดูเครื่องบินชั้น 7 นะครับ จากนั้นเดินออกไปทางออกตรงนี้มันจะเขียนไปว่าบริเวณดูเครื่องบินนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยต้องเดินนะครับ ไม่มีบันไดเลื่อนนะ บริเวณดูเครื่องบินตรงเนี้ยเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางไปเรื่อยๆ มีทางเดียวครับ ยังไงก็ไม่หลง ไปสุดทางตรงนี้ก็จะวกกลับขึ้นไปเดินขึ้นไปอีก บริเวณดูเครื่องบินเห็นไหมครับ มันเขียนไว้ว่าบริเวณดูเครื่องบินนะครับ หรือว่า observationdeck ทีนี้เดินไปอีกก็หวังว่าวิวคงจะได้นะครับ ดีคงดีกว่าชั้น 6 แต่มีหลายคนคอมเมนต์มาในคลิปที่ผมแปะรูปลงไปบอกว่ายังไงตรงนี้ดูไม่ค่อยดีครับ พื้นที่ดูเครื่องบินไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ไม่ดีเท่ากับดอนเมืองนะ ทีนี้มาลุ้นกันดูนะครับ เดินถึงแล้วชั้น 7 นะครับ เป็นไงบ้างบรรยากาศ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะ มีถังขยะมีอะไรด้วย อ๋อ มีบริเวณที่เจ้าหน้าที่การท่าเขามานั่งกินข้าวตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เขามานั่งกินนู่นกินนี่ได้นะ เพราะว่าชั้น 6 เขาห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมา นี่ตรงนี้คือตรงที่ดูเครื่องบินนะครับ ตามมุมมองที่ผมดูนะครับ มันก็ไม่ค่อยต่างจากชั้น 6 เท่าไหร่นะ ชั้น 7 เป็นบริเวณดูเครื่องบินเห็นไหมครับ โครงหลังคายังเต็มไปหมดเหมือนเดิม เครื่องบินก็อยู่ตั้งไกลอะครับ คิดว่าเหมือนที่หลายท่านเพื่อนๆหลายคนบอกนะครับ ว่าตรงนี้ก็ดู ของสุวรรณภูมิที่ดูเครื่องบินยังไม่ดีเท่ากับของดอนเมืองนะครับ ดอนเมืองเขาบอกว่าดูเพลินดีกว่า อันนี้โอ้โห ดูเครื่องบินตรงไหน เครื่องบินอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย หายไปไหนแล้วเครื่องบิน สุดท้ายเดินกลับดีกว่าครับ ไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่ เดินกลับดีกว่าครับ เดินลงทางเดิมนะครับ ทางเดิมเลยนะ มีทางเดียวนะครับ ทางลงพอถึงชั้น 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงทางที่ไม่ใช่ทางบันไดเลื่อนนะ จะลองลงลิฟต์ดูครับ เนี่ยลงลิฟต์ดูครับ จากชั้น 6 ก็มีลิฟต์ลงไปชั้น 4 เหมือนเดิมไปทางออกขึ้นเครื่องแล้วครับ แล้วค่อยว่ากันครับ